สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเที่ยวกันที่บึงกาฬครับ สถานที่แรกที่เรามาเที่ยวก็คือหินสามวาฬครับ ขึ้นมาก็เสียค่าธรรมเนียมคนละ 20 บาท แล้วก็มีรถบริการคันละ 500 บาทครับ จุดแรกก็คือพามาที่หลวงพ่อพระสิงห์ครับ มาไหว้พระตรงนี้นะครับ มีบูชาดอกไม้ธูปเทียนด้วยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็คล้ายๆรูปนอนนะครับ นี่หลวงพ่อพระสิงห์นะครับ ก็สวยงามมาก ไหว้เป็นสิริมงคลกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไหว้พระจุดนี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะมากนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ จุดแรกไหว้หลวงพ่อพระสิงห์นะครับ และอีกสักครู่เราก็จะไปอีกสถานที่หนึ่งนะครับ นี่คือหินสามวาฬ จังหวัดบึงกาฬครับ จุดที่สองนะครับ จุดชมวิวถ้ำฤาษีครับ ลองมาดูเป็นยังไงนะครับ นี่ ตรงนี้ผาหน้าผาสูงชันอันตรายนะครับ โปรดอย่าเข้าชิดริมหน้าผาอันตรายผาสูงชันนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ โอ้ก็น่ากลัวอยู่ข้างล่างโอ้โหวิวสวยงามมากเลยดูดิ ลมก็แรงมากเลยวันนี้ ดูนะครับ ต้องเดินอยู่ในเขตสีเหลืองนี้นะครับ
ไปก่อนตาก่อนอ่ะ เอาตรงไหนน้องไปบอกจุด
นี่จุดชมวิวถ้ำฤาษีนะครับ สวยงามมาก เป็นจุดที่สองนะครับ ทั้งหมดด้วยกันเนี่ย หินสามวาฬตรงนี้ที่เจ้าหน้าที่จะพามาเที่ยวทั้งหมด6จุดด้วยกันนะครับ แต่ตอนนี้ลมแรง ไปดู วันนี้ตรงกับวันที่อากาศเย็นมากเลยครับ นี่เจ้าหน้าที่เขาจะติดแผ่นเหลืองๆไว้นะครับ ว่าเราอย่าไปออกไปนะครับมันอันตราย แต่นี่ก็คงไม่ใช่ไปที่หินสามวานนะครับ เป็นแค่หินถ้ำฤาษี ได้แค่นี้นะครับจุดนี้ สวยงามจริงๆ สวยมาก จุดที่3ครับ หินสามวาน นี่แหละครับจุดสำคัญเลยครับ จุดที่3ที่ก็จะพามาเที่ยวนะครับนี่ก็เป็น ซุ้มต้นไม้นะครับเราจะไปดูกันว่าหินสามวานเป็นอย่างไรครับ ไปดูนี่ก็บรรยากาศทางเข้านะครับ
แม่อยู่ข้างนอกแม่นี่บ่ได้ดอก ไม่ยืมแต่เงินกูเงินสูบ่เคยส่งให้กูใช้สูมายืม
ไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวกลาง
ทางเข้าวาน
ตัวซ้ายจะสวย
แม่ครับทางนี้ครับ วานแม่ ถึงแล้วครับ อันนี้หินวานลูกนะครับ ตอนนี้เขาปิดแม่ขึ้นนะครับมันอันตรายเนื่องจากว่า มัน ไม่ใหญ่มากแล้วก็ อาจจะลื่นได้นะครับ ส่วนนี้เป็นวานแม่นะฮะ นี่วานแม่เป็นอย่างนี้นะครับ เจ้าหน้าที่เขากั้นทางระยะไว้ โอ้โหดูดิครับ นี่คนนิยมเอาโดรนมาบิน ครับยิ่งบินโดรนสวยถ้าฝั่งโน้นเราเห็นนะเป็นวานพ่อนะครับ วานพ่อทั้งนั้น นี่หินวานพ่อนะครับเหมือนปลาวาฬจริงๆนะครับ เพียงแต่เป็นหินเท่านั้นเองและนี่ก็วานแม่แล้วก็เธอไปนั้นวานลูกนะครับดูดิครับ ก็เหมือนลูกจริงๆด้วย นะครับ นี่ถ้าบินกับโดรนนี่ก็จะสวยเลยจะเห็นชัดเลยครับว่า วานแม่วานพ่อนะครับ แล้วก็วานลูก นี่นะครับ สวยงามจริงๆคุ้มค่าที่มาเที่ยว หิน สามวานนี่นะครับ จังหวัดบึงกาฬ นี่ พ่อ แม่ ก็ วานลูกนะครับ อย่างนี้นะครับ ฝั่งโน้นที่เห็นไกลๆเป็นแม่น้ำโขงนะครับฝั่งลาว ฝั่งโน้นเป็นฝั่งลาวนะครับแล้วก็ฝั่งนี้เป็นฝั่งไทย ลมก็แรงนะครับ ที่เห็นนี่คือวาฬพ่อนะครับ แล้วก็แม่ ลูก แสดงว่า ตอนนี้เรามาที่ หัววาฬแม่นะครับโอ้ไม่กล้าเดินออกไปเขาจะทำกั้นไว้นะครับ ว่าตรงนี้ห้ามออกไปอีกนะครับ สวยงามมากจริง เป็นหน้าผาสูงชันนะ จุดที่ 4 ลานหินช้างนะครับ มาดูหินช้าง ให้มองไกลหินช้างจริง
พี่แป๊ะมา เดี๋ยวมีลูกไม่ให้ เดี๋ยวเพื่อนในแก๊งบอกว่าโอ้ลูก บูลลี่ซะด้วย
ลานหินช้าง
ได้ไหม
ก็เหมือนช้างจริงนะครับ
เป็นลูกของหินนั่นน่ะ
จุดที่ 5 ครับ ชื่อประตูภูสิงห์
จำรูปไม่ได้อะ เฮ้ยมันโดดสูงมาก
ประตูภูสิงห์สวยนะครับ ตอนนี้เราจะนำท่านมาพบกับสถานที่เที่ยวแห่งหนึ่งของ จังหวัดบึงกาฬนั่นคือวัด ภูทอกครับ นี่ที่เห็นไกลๆนี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักเราจะขึ้นไปนะครับ วัดบรรยากาศร่มรื่นมาก ที่เห็นนั่นคือพิพิธภัณฑ์นะครับ ต้นไม้สวยงาม
ตรงนี้มีที่ไหว้พระลงไปไหม มาหน่อยหนึ่งได้ไหม
ขณะนี้เราขึ้นภูทอกอยู่บนชั้น 4 แล้วนะครับ โอ้โหดูทางเลยครับ ขึ้นมา โอ้ชันมากเลย ชั้น 4 นี้มีความพิเศษนะครับ คือดูดิครับ ลัดล้อมาที่หวาดเสียวมากเลย แต่มีเขาบอกว่ามีพระพุทธรูปนะครับ นี่ เดินเบาๆนะครับทำด้วยไม้ ก็หวาดเสียวอยู่นะครับ เป็นหน้าผา ดูดิครับ นี่ข้างบนนี้ มีพระเนี่ย นี่ชั้น 4นะครับ มีพระอย่างนี้ นี่ โหเย็นมากเลย มีหลวงพ่อเยอะมากเลยนะ พระเกจิต่างๆเลย นี่ชั้น 4นี่ผืนผนังถ้ำข้างบนนะครับ น่าจะเป็นหินทรายนะครับ ชั้น 4นะครับเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราเดินไปต่อไปนะครับ นี่ทางชมทิวทัศน์ชั้น 5 ชั้น 5 เป็นอย่างนี้เอง โอ้โหดูดิครับ ชั้น 5มีทางลงด้วย ดูชั้นบริเวณด้านล่าง นี่ชั้น 5นะครับเป็นอย่างนี้ ทางลง
Faire des mieux qu'on pourra. Non, ça va.
นี่มีที่นั่งด้วย วิวลังกาครับเขาเรียกวิวลังกา อันนี้วิวสวยมาก มีกุฏิหลวงพระด้วยนะครับ นี่วิวพาโนรามาเลย เห็นบริเวณวัด นี่บริเวณชั้น 5นะครับ มีช่องง่อนผาออกมาอย่างนี้นะครับ ก็หินสวยงามมากเลยครับ นี่ เรียกว่าผาเทพนิมิตนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ นี่ชั้น 5นะครับ โอ้บรรยากาศที่เราเห็นฝั่งโน้นเป็นแม่น้ำโขงนะครับ ฝั่งโน้นเป็นประเทศลาวนะครับ อีกฝั่งหนึ่งของ ฝั่งลาวเป็นฝั่งไทยนะครับ ลาว บรรยากาศเป็นอย่างนี้ครับ โอ้ขึ้นมาแล้วอากาศเย็นสบายมากเลย คุ้มค่าจริงๆครับที่ขึ้นมา โอ้ คนบางคนเขากลัวแต่เขาก็ขึ้นมานะครับ นี่ทางเดินรอบๆข้างล่างนี่เป็นหน้าผานะครับ
ถ่ายรูปได้ครับถ่ายรูปได้
มา
ฝั่งนี้แหละฝั่งนี้แหละ
อันนี้คือหัวท่าน
ครับผมบริวารครับบริวาร
อ๋อบริวาร
บริวาร จุดคัดกรองคัดกรองเดี๋ยวผมลงตรงบริวารมาดูก่อนว่ามีใครขึ้นมาบ้างวันนี้
นี่ไงอันเนี้ยเหมือน
อ่ะไปเลยจ้ะไปเลย
ท่านแม่
วันนี้เรามาถ้ำนาคานะครับ มาไหว้หลวงปู่อือลือโอ้โหขึ้นมานี่ บนเขาสูงมากเลย ตอนนี้ขึ้นมาประมาณ ชั้นที่3ที่4ทางเรียบๆสบายๆ ทางขึ้นภูเขารักธรรมชาติ
ส่วนหินก้อนนี้อยู่ที่มุมมองด้วย มองเป็น หัวปลา ระวังด้วยนะครับระวังด้วยนะครับหิน ไหวไหม
อ๋ออันนี้ไม่ชัน
เคยขึ้นขี้ฉูดยัง ยังไม่เคยขึ้นเลยอ่ะ
อันนี้หินก็จะเริ่มมีเกล็ดแล้วนะคะ
ก็ต้องได้ขึ้น
ถ่ายไหมคะ
จริงเหรอไม่เคยเลย
พี่ถ่ายรูป
จริงหรือเปล่า
หินมีเกล็ด
เราถ่ายรูปบนเร็วแต่ครับ
เอา
ใกล้แล้วจ้ะใกล้แล้ว
ไปก่อนเลย
เก่งเก่งเลย
พี่ฝากกระเป๋าไว้ด้วยครับ
เอาฝากกระเป๋าหน่อยลูกเอาละ
ด้วย
เดี๋ยวคุณเดี๋ยวรอก่อนครับถ้าคุณเราถ้าถ่ายเสร็จแล้วเดินตรงไปรอที่ตรงนี้ครับตรงแยกบันไดนะ ถ้าจะขึ้นก่อนก็ขึ้นฝั่งขวานะครับบันไดฝั่งขวาบันไดแดง
บันไดขวาบันไดแดง
มันมี
วิวเขาถ้ำนาคานะครับ
ถ้าผ่านบันไดแดงไปได้ก็โอเคแล้วจ้ะ
อันนี้แดงแล้วเหรอคะ
จ้ะแดงแล้ว
นี่ไง
เอาแล้ว
เลยไม่ไกลแต่มันจะ ไม่ถือว่าหนักครับไม่ถือว่าหนัก ไอ้ที่หนักกับที่เราขึ้นมาทีแรกอะหนักมาก ใกล้ลูกใกล้แล้ว สบายแค่นี้
ยืนขาหายสั่นแล้ว
เออ ไปขึ้นบน
นักเนี่ยโทรพาจะทัวร์พาเนี่ยเอาอะไรมาเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งรู้ว่าหนักขนาดเนี้ยกดน้ำมา
ขึ้นอีกขึ้นอีกลูก
ขึ้นอีกตรงนี้นี่เลย
นั่นแหละ อีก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 
ตรงนี้แหละตรงนี้
เออนั่นแหละ ตรงนั้นแหละ โอเคไม่มีคนแล้วโอเค
สอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
สวยๆตาอยู่เพิ่ง ไม่ต้องตาอยู่นี่ไงตาอยู่บนตาไง ตาอยู่นี่ไง
อะไรก็ได้ก็ได้ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามนี่เลยครับ หนึ่งสองสามโอเคครับ
มาคมมาเร็ว
เดี๋ยวนะครับ
ขึ้นมาแล้วให้เขาถ่ายให้
ขึ้นไปตรงนี้ครับ
ตั้งดันตูดตาก่อน
ดีนะครับเรามี
ไปไหวไหม
เคยมาก่อนแล้ว
ไหวไหมอีกนิดนึงเขาบอกว่าได้ไป
แบงค์กันนี่เขาเคยมา
ถ่าย
จะเป็นช่วงก้าวมันยาวแล้วก็บันไดลิฟต์เราต้องระวังนะครับ บันไดนี้จะก้าวพลาดไม่ได้เลย ไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นหน้าผา
มือถือเจ๊เจ๊เล็กเยอะปุ๊บเลย
จุดชมวิวถ้ำนาคานะครับ
โอ้ยดูเบนหน้าแดง
สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 800 เมตรแล้วขณะนี้
เบนหน้า สวยเลย
เริ่มเหนื่อยหอบแล้วฮะ
อุ้ยสวยนะป้าเนี่ย
ข้างบนเราจะเดินลานอย่างนี้ครับข้างบนเดินลานอย่างนี้อย่างเดียวเลย
เพราะงั้นเดี๋ยวข้างบนเราก็จะเจอแดดแล้ว
บรรยากาศบน ภูถ้ำนาคาครับโอ้โหมาถึงจุดนี้ก็ นักท่องเที่ยวหายเหนื่อยเลย นี่ โอ้โห ได้พักผ่อนได้มาทานข้าวได้นะครับมีพี่ไกด์มา เอาข้าวมาให้ทาน โอ้โห บรรยากาศดีดี รู้สึกหายเหนื่อยเลย เย็นสบาย ถ้ำนาคา จังหวัดบึงกาฬครับวันนี้อากาศก็เย็นเย็น ประมาณ 10 องศาครับ
ตั้งเหลือ3 วิ มันได้หมดกับ
ทางลงถ้ำ
มันได้0ได้ 3ได้6ไม่ดูตั้งแค่เวลาไปเลย
นาคา
เข้าไปถ่ายรูปนี้ครับ
มากล้องนะแม่ ฉันสิถ่ายรูปให้ เพราะว่าต้องเอาผ้าเพราะว่าถ้าไม่จะเกี่ยวเอาผ้าคือเอา
เราจะไม่สัมผัสก้อนหินใดๆรอบกำแพงนะครับ
ผมสัมผัสเห็นนะคะเพราะว่าเห็นมันจะเป็นรอยอย่างสี่ ถ้าเขาสัมผัสมันว่าเขาพยุงตัวอะไรอีกเขา
Do not touch
จับได้
เพราะว่าเขาจะอันแจ้ง
Do not touch stone
เพราะว่าเพิ่นจะเป็นรอยเพราะว่าลูกหลานเขาสิประเดเบิ่งต่อไปนะคะแม่ ปัญหาของมันก็คือว่าอยากให้อยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ให้ได้อยู่พันพันปีและร้อยปีพันพันปีจ้ะ กะจีก็คือว่าสมัยกะจีหันที่บ้านหันบ่ได้หันก็คือบ่ได้ดังคือมันบ่มีโลกออนไลน์เผยแพร่ที่นี้มันมีโลกออนไลน์เผยแพร่ก็คือที่นี่สวยที่สุด ในระดับประเทศค่ะ
เดี๋ยวเราก็ลงไปตามหลังไกด์นะครับเข้าไปเลยครับ
ภูกระดึงยังบ่งามทอเด้อยู่นี่หัน อยู่นี่งามทอ มันบ่มีถ้ำพญานาคบ่มีหัว บ่มีจุดต่างๆให้เบิ่ง อันนั้นมีเจดงเจดีย์ให้เบิ่งมันหลายจุด
ถ้าจะล้มมันจับได้
ดีแล้วครับดีแล้วที่ถ่ายรูปแล้ว
อุ้ยลึกไปนะ
ลึกไปลึกไป
ไม่มีใครห้ามเลย
โอ้ไม่น่าเชื่อจะถึง60เนาะ
61.5 ครับ
คนไม่ค่อยมี ข้างในดีตรงนั้น
นี่
อ่ะทีละคนเหรอ
เหมือนจริง ๆ เลยนะ
แต่มันยังเขียวอยู่ เออมันหน้าแล้ง แต่เรามาหน้าฝนมันไปปลายฝนมันเขียวเขียวเขียวหมดเลย เออมันเขียว ตัวมอสมันเริ่มตายแล้วไง
เดี๋ยวของเราต้องมีกล้องถ่ายตรงนี้คู่ด้วยนะครับใครที่ถ่ายเสร็จตรงนี้ถ่ายเมื่อถ่ายตรงนี้มีกล้องถ่ายไว้ได้จะได้เพิ่มเร็วนะถ่ายตรงนี้เนาะเอาลำตัวอย่างนี้เนาะ
อ๋อได้
ตรงนี้ครับยืนตรงนี้หา
นี่เหยียบขวาหน่อยครับหาแสงหน่อย โอเค เออนี่นี่นี่ มันเห็นตรงนี้ เอออย่างเงี้ยจะได้มุม
ที่ลำตัวของต้นบน หนึ่งสองสาม
เอาเจนนี่ไป เจนนี่ยืน